ถ่ายเลยถ่ายเลยครับ
ตด
เอาหายถูกสมอไอ้ผูกสมอที่ก่อน
เออสุกโมโยนโยนโยนพี่
โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ
ต้องตามแน่นอนเลยเดี๋ยว
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันจูงมานี่ครับจูงมาจูงมาไม่เยอะไม่เยอะ
โดนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ไม่เยอะไม่เยอะอะไร ถ้าจูงมามันนี่
นาย นายโดนแล้วนะครับ
เอาขึ้นมา ไม่ไม่ต้องก็ได้พี่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เลยแต่ว่า
มงนะ
แต่ว่ามันมันดูก็คือมัน มัน
มีเด็ดตักไหมครับ
มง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  พอถึงหน้าดินปุ๊บพอหยอกนิดเดี๋ยวก็สวนเลยนักเลงก็
ก็พึ่ง
อืม เอาลุ้นกันโอ้ยสละไหมครับ
เสียดเสียด
เสียดเสียดครับมีมีที่ตักไหมครับ
ประเทศประเทศ
ปลาเลียบครับปลาเลียบ
มาเลยนะครับ
ตัวมาเลยครับเฮ้ยครึ่งโลครับ ครึ่งโลได้ไหม ช่วยยูนขึ้นมาดิ
มันน่าจะเข้าฝูงนะ
โอเค
ขึ้นเรือแล้วนะครับ
เขาลูกครับเขาลูกครับ
อยู่เดี๋ยวเลยนะ
วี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 วิดีโออยู่เลยไหม
วิดีโออยู่เลย
อ่าวิดีโออ่าเห็นเห็นเห็นเยอะไหมเห็นเยอะไหมโชว์เหยื่อโชว์เหยื่อหน่อย เหยื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยว
นี่นะครับผม
ทางค่ายจะทำมาขายนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ เหยื่อทรงสปีดนะครับ อ๋อขอความพัก